เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมีน้ำเป็นพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเขตน้ำลึก
ครับ
ก็แทบจะไม่มีการไปสำรวจ แต่ทุกครั้งที่สำรวจแล้วเจอเศษซากตะกอนอะไรในน้ำลึกก็จะเจอสิ่งนี้ก็เลยเป็นเทศบาลแล้วกัน
อ่า
เป็นเทศบาลในเขตน้ำลึกสัตว์กินซากอะนะครับ พวกนี้มักจะมีอายุที่ยืนและก็แข็งแรงสามารถทนแรงดัน
อืม ครับ อืม
ทนเรื่องของความเย็น แล้วก็ทนอดอาหารได้นานๆ เคยอ่านว่ามันอยู่แบบไม่ได้กินอะไรได้ สี่สิบ สัปดาห์
นี่น่าจะเป็นไข่เขาเนาะพี่เนาะ
ไม่รู้
เนาะ
กูตอบอะไรไม่ได้เลย
มันคือต้อง
<laughs> ไม่รู้จักเลย
ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือครั้งแรกของ
ของไทย
ประเทศไทยเลยทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสัตว์ทะเลน้ำลึกที่เป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลมากที่สุดครับทุกคน นี่ไมค์เมยยังไม่ทันติดเลย ถือกันไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่านี่คือ isopod ที่ประเทศไต้หวันเอาไปทำเป็นราเมงตัวใหญ่ๆอยู่บนชาม ที่แบบเกิดเป็นภาพไวรัลเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้นะครับทุกคน มันมาอยู่ที่ kensaku แล้ว ตัวจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราวาร์ปไปในมือถือเลยนะพร้อมไหม หนึ่ง สองสาม เรามาถึงแล้วครับ นี่รูปส่งมาทันที เราก็พร้อมเข้าชาร์จทันที ไม่ได้มีการเตรียมใดทั้งสิ้น ได้ของมาปุ๊บ เดินทางมาปั๊บ เวลาเนี้ยที่เรามาเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่เขาปิดเบรกพอดีคือช่วงบ่ายนะ เพราะว่าของเนี่ยมาส่งช่วงเวลานี้พอดี ใครที่ยังไม่เคยมา kensaku นะ ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มีแต่เมนูที่เฮ้ยแพงๆแปลกๆหรือเปล่าของปกติเขาเนี่ย อร่อยอย่างนี้เลย สวัสดีครับ เจ้าของสำนักของเรานั่งหลบมุมอยู่ตรงนี้ วันนี้ส่งรูปมาพบผมมาถึงทันทีวันนี้เรามีตัวอะไรให้คนดูครับ
ครับ มีแมงสาบ
นี่ ไต้หวัน
อืม
ญี่ปุ่น ไทยเราจะน้อยหน้าได้ยังไงใช่ไหมพี่
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูแมงสาบของเราตรงนู้นกันเลย นี่คืออะไรครับ เผื่อคนดูบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นไวรัลในโลกออนไลน์ตอนนี้
ตัวนี้ถ้าเรียกจริงๆก็เรียกว่า isopod นะครับญี่ปุ่นเรียกว่าโอกุโซกุเมชิ
อ่า
เป็นกลุ่ม crustacean crustacean กุ้งปูทั้งหลาย
ครัสติเชียนก็คือพวกกุ้งปูอ่า
เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน เหมือนที่เรากินแมลงแมลงมันก็มีการวิวัฒนาการมาอะไรคล้ายๆกัน
ครับ
ตัวนี้เป็นสัตว์โลกดึกดำบรรพ์ด้วยนะครับ
อ่าอาจจะเคยเห็นในฟอสซิลในอะไรต่างๆ รูปทรงเขาก็มีความคล้ายกับพวก
อืม ใช่
ยุคไดโนเสาร์พวกนั้นเหมือนกันเนาะ
พวกนี้เป็น isopod ที่อยู่ในระดับน้ำลึกมากๆ ปกติแล้วมันมีหลายชนิด
เออ
แต่หน้าตาก็จะไม่ค่อยทิ้งกันเท่าไหร่ จะคล้ายๆกันแต่ว่าขนาดแตกต่างกัน
อ่า แล้ว isopod เนี่ยมีชื่อไทยไหมพี่
บ้านเราอ่ะถ้าเป็นชนิดที่คุ้นเคยนะครับที่เจอบ่อยๆก็เป็นแมงกินลิ้น
ครับ แมงกินลิ้น
ใช่หน้าตาอย่างนี้เลยแต่ตัวมันแค่นี้เองเล็กๆจะอยู่ในปาก
อ่า โอ้โหห่างกันมากเลยนะ
ใช่อยู่ในปากปลาทรายแดงปากปลาท
อ๋อ เหมือนเป็นปรสิต
ู อ่าอะไรอย่างนั้นอันนั้นคือมันจะเป็นแพลงก์ตอนในในทะเลแล้วก็ไปเกาะอยู่ในปากของปลาแล้วก็กินดูดเลือดของปลาเป็นอาหารแล้วทำตัวเป็นแทนลิ้นไปเลย
อ่า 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 แต่ตัวนี้ล่ะ อันนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่ไซส์ปรสิตแล้วล่ะใหญ่ขนาดนี้
อันนี้นะมันมีที่ไต้หวันเนาะ
อืม
อ่าเป็นไต้หวันเขามีตัว isopod ก็เขาทำเป็นราเมง
อ่า
แล้วก็มีคนแต่คนถามว่าเอามาได้ไหมเอามาได้ไหมก็เอามาสิ
นี
อ่ะก็เอามา
่ จะน้อยหน้าได้ยังไง
ก็เอามา
บอกแล้ว sauce ใต้สมุทรของเราอ่ะ ไม่ใช่แค่เล็กๆอีกแล้ว นี่เราเห็นที่ไต้หวัน นี่วันนี้อยู่เมืองไทยแล้ว แล้วไม่ได้มาแค่ตัวเดียวในชาม มาทั้งฝูง
อืม
อันนี้มาจากไต้หวันเลยใช่ไหมพี่
ใช่ตัวนี้มาจากไต้หวันครับ
ซึ่งเมืองไทยเรามีแบบนี้ไหมครับ ที่แบบเหมือนแบบนี้เลยนะ
มี
ไซส์แบบ
มีแต่ตัวเล็กกว่านี้เป็น
อ่า
isopod เหมือนกันแต่คนละพันธุ์กันจะไซส์เล็กกว่านี้บ้านเราจะจะเจอในเรือสำรวจนะครับเวลาเขามีเรือสำรวจไปสำรวจลากอวนน้ำลึกก็จะมีพวก
อืม ครับ อืม
isopod พวกนี้ติดมาบ้างแต่ตัวจะไม่ใหญ่หลักๆพวกนี้มันกินอาหารเหมือนกุ้งหรือปู
ครับ
ก็คือกินเศษซากตะกอนโปรตีนต่างๆที่ตกไปสู่ก้นทะเลบางคนบอกเอ้ยกุ้งปูสะอาดไอ้นี่สกปรก
อ่า อ่า อ่า
มันเหมือนกันนะ
เพื่อนกันกินอยู่ที่เดียวกันเออ
จริงๆมันคือมันใช่ กุ้งหรือปูที่อยู่หน้าทะเลอ่ะมันก็กินของเน่าเสียเหมือนกัน
เราเรียกมันว่าแมงสาบทะเลได้ไหมพี่
ถ้าเราจะกินมันก็อย่าไปเรียกมันอย่างนั้นเลย ให้เกียรติมันนิดนึงพี่ออฟเป็นคนกลัวแมงสาบเนี่ยเราเคียวมาเกลี่ยๆนะ
<laughs> เอาเป็นว่า isopod แล้วกันนะ หยุดภาพไว้แค่ตรงนั้นพอ
คิดว่าเป็น กั้งชนิดหนึ่งอะอะเออเป็นกั้งชนิดหนึ่ง
อ่า เออ ถ้าถ้าเรามองด้านหลังนะทุกคน ครีบเขาเนาะ
ใช่ลองหยิบหยิบโชว์ไว้
มันมีความ นี่
<laughs> พี่ออฟกลัว
อ่านี่
แผ่น บี มันจะไม่ค่อยน่าพิรมเท่าไหร่
นี่ ซึ่งนี่ที่ที่ผมบอกนี่คือข้างหลังนี้ทุกคน
ตัวเนี้ยปกติแล้วเวลาอยู่น้ำลึกอะมันจะกางอย่างนี้แล้วก็ใช้แพนตรงนี้ครับว่ายน้ำ
อ่า
มันว่ายน้ำเหมือนกับเหมือนปลา
เออ
ก็คือฟุบฟุบฟุบไปแล้วก็ใช้ขาเดินเหมือนกันกินพวกเศษซากที่จมลงไปก้นทะเล
อ่า
มันจะอยู่น้ำลึกประมาณสองร้อยถึงพันเมตรนะครับ
อ่า เขาอาศัยอยู่ที่ไหน แล้วเราแบบมีน้อยมีเยอะแค่ไหนยังไงทำไมเราถึงเพิ่งจะแบบเกิดมาเป็นไวรัลเพิ่งเคยเห็นกันตอนนี้ครับพี่
เขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมีน้ำเป็นพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเขตน้ำลึก
ครับ
ก็แทบจะไม่มีการไปสำรวจแต่ทุกครั้งที่สำรวจแล้วเจอเศษซากตะกอนอะไรในน้ำลึกก็จะเจอสิ่งนี้ก็เลยเป็นเทศบาลแล้วกันเป็นเทศบาลในเขตน้ำลึกสัตว์กินซากนะครับพวกนี้มักจะมีอายุที่ยืนและก็แข็งแรงสามารถทนแรงดัน
อ่า อืม ครับ อืม
ทนเรื่องของความเย็นแล้วก็ทนอดอาหารได้นานๆเคยอ่านว่ามันอยู่แบบไม่ได้กินอะไรได้สี่สิบสัปดาห์
โอ้โห นี่เป็น fasting ขั้นสุดทุกคน
ใช
เป็น่การอดอาหารขั้นสุดแบบเรียกว่าจำศีลได้เลยไหมพี่
ใช่เลยว่าจำศีลก็ได้เพราะว่าเวลาโอกาสที่จะมีเศษอาหารนะครับหรือซากปลาซากอะไรที่ตกจากผิวน้ำไปถึงก้นทะเลเนี่ย
เออ เออ
มันต้องลอดจากปากนกปากกาลอดจากปลาลอดจากอะไรหลายๆอย่างกว่าจะไปถึงก้นทะเลมันใช้เวลาบางครั้งเนี่ยซากสัตว์อาจต้องใช้เวลาถึงสองวันกว่าจะจมไปถึงก้นทะเลได้
เออ มีทุกที่ทั่วโลกไหมพี่
คำว่า isopod เนี่ยมีอยู่ในทุกพื้นที่เลยนะ
ครับ
มันจะอยู่กระจายกระจายกันไปแต่จะเป็นชนิดเล็กชนิดใหญ่ชนิดนี้เป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเคยเห็นว่ามีหนักได้เป็นโลก็มี
อืม อ่า โอ
หลาย้โลอย่าง
อย่างตัวนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยตัวละประมาณกี่ขีดครับพี่
หกถึงแปดขีด
อ่า ก็เอออีก
ต้องบอกว่าที่ไต้หวันกับที่เวียดนามมีขายอยู่แล้วแล้วก็เป็นของที่แพงนะแพง
อ่า เพราะอย่างอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าล็อตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาเอาเข้ามาต้องมีการ
ใช่
pre-order นะ ไม่ใช่แบบอยู่จะสุ่มสี่สุ่มห้าเอาเข้ามา
ใช่
คือของมันไม่เคยมีใครกินก็จริงแต่แบบโอเคแหละเอามาถ่ายรูปก็คุ้มแล้ว แต่ว่าในอีกมุมนึงก็ต้องดูคนที่จะกล้าพร้อมที่จะกินด้ว่ย
อืม ใช
และในแง่การกินล่ะพี่ มีแบบการ research ไหมครับพี่ว่าที่ไหนเขากินกันบ้าง หรือว่าเขากินยังไงกันบ้าง
เวียดนาม เวียดนามเอาไปผัดทำเหมือนกับพวกอาหารจีน
อืม อ่า
ก็เอาไปแบบรวนน้ำมันแล้วก็
อ่า
ผัดซอสผัดอะไร
เฮ้ยนี่ทางเชฟนิวเขาเลยนะ เขาสร้างชื่อไว้กับกุ้งมังกรน้ำลึก ผัดพริกไทยดำอยู่นะ
อืม ก็ได้ผมว่าผัดพริกไทยดำก็น่าจะได้
หรือวันนี้เขาจะฉายแสงอีกแล้วทุกคน ใครอยากให้เชฟนิวทำเมนูอาหารจีนอีก คอมเมนต์มาบ่อยๆครับ นานๆเขาจะทำทีแต่ละอันทำไปนี่
อร่อย
ต้องบอกว่าก่อนนะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราน่าจะลัดคิวลงก่อนหลายๆอันเลย แต่อันที่เขาทำดีมากๆเนี่ยให้รอติดตามชมเลยครับ
อืม
คือหมาล่าหม้อไฟปลาไหลมอเล่ อันนั้นคือเราสร้างสถิติปลาไหลมอเล่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยทุกคน แล้วก็โคตรอร่อย ใช้คำนี้เลย
อืม อร่อยมาก
อ่า ส่วนวันนี้จะไปทางไหนนี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเรียกได้ไหมพี่
ก็ถ้าเอามากินนะ
อ่า
น่าจะเป็นครั้งแรกครับ
นี่เป็นครั้งแรกของประเทศไทย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเมนูที่ทาง kensaku ทำนะ จะเป็น เมนูอะไร ส่วนถ้าใครดูจบแล้วแหมคาใจ
อืม
อยากจะลองชิมมั่ง ทักหาเขาดู
โทร
ทักเข้าไปดิ kensaku ดู
โทรมา
อ่า
หรือทักแชทมาจองก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าทำเมนูเนี่ยต้องใช้เวลานานมันไม่ใช่อะไรที่แบบจะปุ๊บปั๊บแล้วได้เลยนะครับ
อ่า ใช่ครับ
อาจจะต้องจองก่อนมาถึงปุ๊บนั่งมามาถึงนั่งปุ๊บแล้วบอกจะกินตัวนี้
อ่า
บางทีอาหารร้านอาหารเรามีคิวมีการเตรียมงานงานที่เป็นร้านอาหารที่เป็นงานคราฟต์เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเตรียม
อ่า ถึงเวลาที่เราจะทำการชำแหละ isopod Pro รุ่นใหม่จาก Apple นะครับทุกคนครับ นี่ตอนนี้ทีมคุกกำลังจะจับมีดไม่ใช่ เริ่มจากตรงไหนครับพี่นิว
เดี๋ยวเอาเอาเอาขาออกก่อนครับ
อ่า
ไม่เลือดมันออกมาเหรอ
อืม ไม่รู้น้ำออกมาเต็มเลย
เฮ้ย
เหี้ยตัวแบนเลยอะ
เจฟตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับทำไมตัวมันฟีบลงแบบนั้นครับเนี่ย
อยู่ๆก็มีน้ำออกมาครับ
น้ำแบบน้ำจริงๆอ่ะ ครึ่งกะละมังได้นะ แล้วตัวก็คือฟีบลงไปเลย น่าจะเป็นตรงที่เรากดตรงซิกแพคเขายุ่นๆเมื่อกี้แน่เลยพี่
น่าจะซิกแพคเขาละ
เฮ้ย
เนื้อเขาเหมือนกั้งเลยว่ะ
มีอูนิว่ะ
มีอะไรให้กินวะ
นี่นะครับ
ถ่ายภาพนิ่งๆกันหน่อย
มันคือวง
ถอดขาถอดออกมาแล้วเรียบร้อย
แมลงสาบใช่ไหมพี่มันคือวงอะไร
มันคือ crustacean อะ crustacean มันก็เป็น
คริสเตียนคือสัตว์โบราณ
กุ้งปูอะ
เออนี่น่าจะเป็นไข่เขาเนาะพี่เนาะ
ไม่รู้
เนาะ
กูตอบอะไรไม่ได้เลย
มันคือต้อง
<laughs> ไม่รู้จักเลย
มันมีความเป็นเนื้อเนื้อวุ้นๆอยู่นะอันนี้อันนี้คือด้านนอกเมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะอ่ะ
เขาบอกว่ามันสามารถแทะซากปลาวาฬหมดภายในสองสามวันอะที่มันจมไปก้นทะ
จริงเหรอ
จนไม่สวนกับปูที่มันเอาคนเอาไอ้จระเข้อะ
เลอะเออ จระเข้
เออ
ถ่วงลงไปอะเพราะไอ้พวกนี้แม่งมันรุมกิน
อ่า
แป๊บเดียวหมด
นี่ปิรันย่าหรือว่า isopod เนี่ยพี่อ่ะเมนูวันนี้เป็นอะไรยังไม่ได้ถามเชฟเลยครับวันนี้เชฟ
วันนี้เดี๋ยวทำเป็นกาแตงครับ
นี่นะครับทุกคน อันนี้คือน้ำที่มันถูกนึ่งผ่านเนื้อของเขาออกมานะครับที่อยู่ในเนื้อ isopod นะนี่น้ำเป็นขุ่นๆอย่างนี้แต่เรามาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงกินเหมือนปูบางๆแต่เค็มๆแต่ว่าไม่ได้เค็มขนาดน้ำทะเลขนาดนั้นเค็มแบบ เหมือนปูอ่ะเอางี้เค็มเหมือนน้ำจากเนื้อปูอ่ะตอนนี้เนื้อออกมาแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตรงไหนให้ค้นหาอีกบ้างนี่ไปแล้ว มาเราไปส่วนของขากันครับทุกคนตอนนี้เชฟเนี่ยเรียบร้อยไปหมดแล้ว แต่ว่า
หมายถึงตาย
อ่า นี่ขาเป็นอย่างนี้วงโหวงพงพง
ปูม้า
เหมือนหลอดเลยปูม้าไหมพี่
ปูม้าปูม้า
จะไปจะไปกาแตงแล้วครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวสัตว์บกชนิดหนึ่งสีน้ำตาลเลิกกลัวได้ครับอันนี้ confirm ว่าปูม้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ปูม้า
ไม่ได้ออก
นี่ทุกข้อนี่นะ มีเนื้อหมดเลย
ปูม้า ปูม้าเลย
ปูพ่วงปูสองตัวประกบติดกันมีสิบสี่ขาอยู่ใต้ทะเลลึกแต่ไม่มีเนื้อเฮ้ยแต่มันมีตรงไข่นะพี่ที่เรายังไม่ได้ลองเดี๋ยวเรา
ลองก่อนไหมเผื่อเป็นการแต่งแล้วมันไม่รู้รสเอาไหมอ่าบีให้จอมหน่อย
ได้ครับ มาถึงณจุดๆนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่า
นี่เป็นน่าเป็นตับอ่ะ
ตับเหรอ
ใช่มันคือตับ
มันมีรสชาติความมันๆเหมือนไข่ปูอยู่นะพี่แต่ texture อ่ะเหมือนอูนิ
โอ้ย
พี่จริง texture เหมือนอูนิแต่กลิ่นรสชาติเหมือนไข่ปูพี่อ๊อฟลองพี่อ๊อฟลองจริงจริง
แต่หน้าตา
ผมลองก็ได้ครับเชฟดิว
ไม่แต่หน้าแต่หน้าตามันไม่น่าเป็นซูโนโมโน่อะ
เออเออเออ นี่ครับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ
อืม ได้น้ำตัวก่อนกินครับ
สวัสดีครับ ชื่อกันครับ จากเพจผู้นี้เขาและใบการทัวร์เดช Channel ครับกลิ่นอย่างที่บอกนะมันคือเหมือนปูม้านะ
texture เป็นไง
เคยกินไข่ปูกระเทยปะ
ปูกระเทยคืออะไรก่อนพี่อะ
ปูกระเทยมันคือ
คือปูตัวเมียที่วิวัฒนาการไม่สมบูรณ์
มันคือปูตัว ใช่แล้วมันแทนที่มันจะผลิตไข่
อ่า
มันผลิตไขมันแทน
เออ อ่าอันนี้เหมือนไขมันมัน
อืม
แต่มันมันมากเลยนะ มันมีความมันแบบมันเคลือบลิ้นเลยอะแล้วหวาน
ใช่
ผมชอบชอบมาก
ใช่
อร่อย
ถ้าใครชอบกินไข่ปู
คว่ำได้ไหมกูไม่อยากเห็นหน้ามัน
แล้วแบบเวลาไข่ปูเนี่ยมันถูกนึ่งใช่ไหมมันจะกลายเป็นก้อนๆใช่ไหมมันจะรู้สึกว่า
บิดหน้าไปด้วย
texture มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อันเนี้ย texture แบบนุ่มๆพุดดิ้งอ่ะพุดดิ้ง
อุ้ยมันมีฟองอากาศขึ้นมาด้วย
พุดดิ้งแคลป โอ้ถึงเวลาแล้วครับนี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับมาร่วมชิม
มารอกินอย่างเดียวครับวันนี้
isopod ครั้งแรกในเมืองไทยเมนูนี้ชื่อเมนูว่าอะไรครับพี่ออฟครับ
แกลแตง Giant Isopod จิ้มเลยครับบีบ
สักหนึ่งกลุ่ม
เลมอนไหมหรือกินเลย
เอาที่พี่อยากจะเสิร์ฟให้เราเลยครับเอากิน
อย่าพึ่งเลยกินเปล่าๆก่อน
อ่ะ มาพี่กัน
พี่ว่าเลมอนมันนั่นไปหน่อย
อ่ะ เฮ้ย นี่คือเนื้อเขาใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แต่พอทำออกมาเนื้อมันสีคล้ายกั้ง
เนาะ
อืมรสชาติคล้ายปูกลิ่นคล้ายปูแต่ว่าเนื้อเหมือนกั้ง
เมื่อกี้เราชิมแบบหลังจากที่นึ่งเสร็จมาแล้วทุกคนปูแท้ๆปูม้าเลยแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าพอเป็นเมนูแบบนี้จะเป็นยังไงเนาะ
อืม
ยังมีความปูอยู่เล็กน้อย
อืม
ปลายๆแต่พอมันเป็นกระจังก็จะมีความแบบฝรั่งฝรั่งอะพี่กันเชิญครับ
เดี๋ยวขอลองชิมบ้างครับขออนุญาตนะครับอย่างแรกเลยคือตัวเนื้อเนี่ยอย่างที่บอกเนาะมันมันมีความคล้ายกั้งสูงมากนะฮะคือออกม่วงๆลักษณะไฟเบอร์ของเขาเนี่ยมันจะมันจะไม่ได้แน่น firm เหมือนเนื้อกุ้งหรือตัวกั้งแต่ว่ามันจะคล้ายๆปู คล้ายๆปู
มันมาเป็นฝอยๆเนาะพี่นะตอนที่เรา
ใช่เป็น
อืม
แกะเมื่อกี้เออ
ฝอยๆคล้ายๆปู กลิ่นทะเลหน่อยๆปูมาปลายๆ
อ่าปูมาปลายๆบางๆ
พอเอามากินรวมกับกาแตงเนี่ยมันก็คือเป็นคล้ายๆกาแตงปูแหละ
เออเออ
อืม
อืม
คือรสชาติแบบขัดกับหน้าตามากนะอันนี้บอกตามตรงหน้าตานี่ exotic สุดทางแต่รสชาติอันนี้คือแบบ เสิร์ฟ fine dining ได้อะ
อย่างหนึ่งเลยที่รู้สึกนะถ้าเทียบกับปูม้ารู้สึกว่า รสชาติมันจะหวานมากกว่าปูม้าแต่มันจะมีความมันที่มากกว่า
อ่า อ่าใช่ใช่
อืมคือเคี้ยวไป
เป็นความมันที่แบบติดอยู่ใน
ใช่ ใช่
after taste บางๆนะเป็นไงครับท่านผู้อำนวยการ
ใช่
เมื่อกี้กินไข่มันเข้าไปไอ้หรือตับมันเข้าไป พี่ว่ามันแปลกๆนะ
<laughs> เรามีภาพจำไม่ดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้คือ อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับของ sauce ใต้สมุทรที่ผมบอกคุณแล้วว่าเราอ่ะมันเลยระดับประเทศไปแล้วนี่มันต้องไวรัลมันต้องไประดับโลกแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ครับทุกคนครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปเจอกับตัวอะไรสัตว์ประหลาดขนาดไหนมีประหลาดกว่านี้อีกไหมพี่
แล้วกลับมาเรื่องปลาไทยบ้างก็ได้เพราะว่าของแปลกๆประหลาดละเราก็เส้นนี่ก็สุดทางแล้วนะ
อ่า จ้า
เราเริ่มพยายามสร้างมูลค่าให้กับของในไทยดีกว่าเนาะ
อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยบอกเลยว่าเราเอามาแทรกให้ก่อนเลยครับอย่างที่บอกมันเป็นไวรัลมากๆแล้วเราจะยอมน้อยหน้าประเทศอื่นไม่ได้ในฐานะที่เราทำ
อืม
sauce ใต้สมุทรเพราะฉะนั้นมันต้องมาแล้วมันก็มาจริงๆต้องขอบคุณพี่อ๊อฟ
ครับยินดีครับ
มากๆครับวันนี้ขอบคุณพี่กันด้วยที่มาร่วมแจมกับเราเนาะครั้งหน้าอยากดูตัวอะไรคอมเมนต์มาแชร์มาไลค์มาเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ